สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้
ฮัลโหล
เรามี
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
เน็ตไอดอลมาหาครับนี่ครับ
เช็คเช็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาลองไมค์นะ
สวัสดีครับ อาจารย์บีทครับ BOTH Audio ครับ วันนี้นำเสนออะไรครับ อาจารย์ครับ
อันนี้อยู่ไหนครับ อันนี้อยู่
ช่อง YouTube Science Sound Channel ครับ
สายันซาวโอ้ มาด มาด ไม่ได้พอกันโดนนะครับ
ครับ
วันนี้
สองปีกว่า
เออวันนี้มาลองไมค์
ครับ
เอ๊ะ
นี่ไม่ยังครับนี่ครับ
เอ๊ะ
อ้อ BOTH Audio
เดี๋ยวเอาไปหมอลำหมูใช่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องครับ กลับกล่องได้บ่
เนี่ย
กลับกล่องโอ้โห นี่ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เป็นคลื่นใหม่ได้ป่ะครับ
ขึ้นไหมครับ
คลื่นใหม่ครับนี่คลื่นใหม่
ขึ้นใหม่ ไหนลองมาว่า ต้องต้องเทศไก่ป่ะเนี่ยต้องเทศทางไก่ป่ะเนี่ย
มันเด็กไก่ยกหนอครับเนาะมันขึ้นขึ้นขึ้นยังครับอาจารย์
นะ ขึ้น ขึ้นไม่เหรอครับชี้ชี้เสา
สี่เสา
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
นี่นะครับตอนนี้อาจารย์
เจ๊ป่ะ
บีดกำลังสิไป
อ๋อ
เทไกลๆ
หันหลังให้กัน ต้องไก่ทางไหนครับต้องไปทางไหนครับ
<laughs> เอาตาม
ทางไหน
ความสามารถของเครื่องเลยครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม สี่ห้า โอ้ รถหลายคันครับสามเลยครับรถหลายๆนี่เอาเอาเงินใส่เติมน้ำมันครับ
แต่จริงหลายกว่านี้นะครับโควิดเอาไปกินหมด
โอ้รถหลายคัน มาถึงโกดังเลย
โอ้ ยังมาไกลกว่านี้ก็ได้บ่ครับนี่ครับ
แม่น
ปกติยังว่าไกลกว่านี้ก็คู่คอคู่คอก็เลยไม่เนาะ
ไก่ได้ครับ ผมเทศอยู่ไอ้ อยู่อัน อยู่สุอิหยังก็ว่า ราชบุรีอะ ย่างขามวัดเลย
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
ถ้าได้ลงคลิป้ไปเลยพวกมีเวลาลง
อืม
พวกมีเวลาตัด ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ อาจารย์อามาโดนนะครับ
เอามากอะเป็นสินค้าใหม่ครับ
โอ้
เพิ่งเพิ่งเฮ็ดครับเพิ่งเฮ็ดสำเร็จนี่แหละ
สินค้าใหม่ในแบรนด์ BOTH Audio นะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ฮัลโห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 ล
หวยยังดังอยู่
โหลโหล
ไกลเติบเลยครับนี่ครับ แต่ยังใหม่
มีคน
มีเฮือนตันพร้อม
ฮัลโหลฮัลโหล สิขึ้นถนนใหญ่เหรอเนี่ย ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีสิ่งกีดขวางพร้อม
หนึ่งสองสามสี่
โอ้
ว้า
ยังดังอยู่เนาะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง
นี่ครับมีสิ่งกีดขวางครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสอง
ก็ไม่หอตัวนุ่งไงเงินไรเตียวได้นี่
เอาถนนใหญ่เลยครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้เขาว่าประมาณ
สอง
เกือบสองร้อยเมตรแต่ว่ามีสิ่งกีดขวางนะครับเนาะ
หนึ่งสอง
ห่วย
สามสี่
ห่วย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอ้มีใหญ่เลยทั้งยางทั้งบ่
โอ้ไกลเติบเลยครับนี่ครับ
ร้อยหนึ่งสอง
โอ้ดังเสย
หนึ่งสอง ก็ดังเฉยปะ
เอ้านี่กีดขวางครับบ่ได้มีบ่ได้ที่โล่งนะครับเนาะโอ้
นี่ครับ ร้อยหนึ่งสอง
ถ้าที่โล่งนี่ได้จักเมตรครับกาอาจารย์
เพิ่งเคยล่องนี่แหละครับ
โอ้
ไก่คัก
นี่ถือว่าไกลเติบได้พอซ้ำมันไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่นครับ มัน ซึ่งผ่านทะลุเฮียนเฮียนคนอีก
ครับทะลุเงินคนอีก
รอ รอหนึ่งสอง
เออดังเลย
รอรอรอ
ตอนนี้เราอยู่ถนนปากทางรถโกดังอุปไซซ่าครับนี่ครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวเขาบอกอาจารย์ข้างนอกว่าตอนนี้เขาอยู่ เอ่อถนนใหญ่ อาจารย์ข้างนอกฟังไว้นะครับว่าตอนนี้มันมีเสียงขาดวะเดี๋ยวสิกลับขึ้นไปคุยน้ำครับ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ถนนใหญ่อยู่ใต้ต้นมะขั้น
ใต้ต้นทองกวาว
เออใต้ต้นมะขั้นครับ
ครับ โอ้ไกลเติบเลยครับ
นี่ครับไม่ครับไม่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 
ไม่ครับ โอ้เวลาพิดกับพิดอย่างง่ายๆ
เออ ปิดง่ายๆครับ
โอ
เห้มาะกับหมอลำมูที่ใส่ทั้งเวที
แม่นครับ
เดี๋ยวเราจำบ่ได้กดจิ้มปิดยากอันนี้ย่ำเราจะปิดเท่าปึ๊บ
แม่นครับ แม่นอยู่ปกติรุ่นนั้นมันกดอยู่นี่มันบางคนก็เล็บจิก
เลย
ปุ่มสวิตช์นี่พังได้
เล็บจิกจนจนปุ่มเป็นจนปุ่มงอเลย
แม่นครับ
จนพลาสติก ฮัลโหลฮัลโหล
มันไกลเติบนะครับเนาะ
งานเป็นไง
จันบิดมาจากมหาสารคามหมดเลยครับ มุ่งหน้ามานี่โดยเฉพาะ
มาหาครับคิดหอดเนี่ยครับ
ครับผม
สองปีครับที่ไม่ได้เจอ
เอาเสือมาฝากอยู่ครับ
เออว่ะเออผมเอาเสือเหี้ยไปผมท่านได้ส่งมาให้อยู่
แม่นครับ
เดี๋ยวผมส่งมาให้
ครับผมได้ครับผม
สัญญาไว้ส่งมาให้ครับ
โอ้ยขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
ใส่เบอร์ L ได้เนาะพูดหน่อยๆสิ
เอ็กซ์แอล ครับผม เอ็กซ์ แอล ครับ
ใส่เบอร์ L
โอ้ได้ไกลเติบครับ แต่ว่าย้างมานี่ก็ประมาณสองร้อยเมตรแต่ว่ามันก็
โอ้
ซิกแซกแน่กับสิ่งกีดขวางแน่เนาะครับเนาะ
มาเนี่ยครับ
แต่ที่เรื่องนี่ประมาณห้าร้อยกิโลครับเนาะ ห้าร้อยเมตรได้ป่ะ
แสดง ได้ครับ
หมอลำครับ
แสดงว่าใส่กับเวทีนี่สบาย
เนาะสบายวิธีมันไกลๆนึง
อยู่ใกล้ๆ
แค่หายห่วงเลยแหละครับเนาะ
ข้ามฟากไปถนนใหญ่ขึ้น
เพิ่นก็ไปทุนยังไงสิได้ครับมันโล่งเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ถึงไม่มีสี่เสา
สี่เสานี่
ฮัลโหล
ไม่สองตัวครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไม่สองตัวครับ
ไม่สองตัว
สองตัว
โอ้รถท่าทางรถงามครับโอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี Ford Ranger Raptor ครับผม
อัน นี่นี่โอ้ อันนี้ได้ล่างล่างแค่ขั้นป่ะครับรถเนี่ยรถหลายๆล่างได้ครับ
หลังอยู่ครับ
<laughs>
หลังเองครับผม
อีหลีครับ
<laughs> ว่าลูกน้องครับ
ครับไง เออ อย่างนั้นว่าครับอยู่อยู่นี่ตอนผมเว่าว่าอยู่ถนนเนี่ยมันขาดขาดป่ะครับ
ขาดช่วงตอนว่าอยู่หยังผมบักทัน
โอ้
ไกลเติบอยู่
ขาดช่วงไว้
ไกลเติมมันมีสิ่งกีดขวางเนาะ
มองบักท่าน มีแนว
นี่ครับรูปร่าง อาจารย์บิดพ่ออ่าน อ่ารีวิวให้ได้บ่ครับ
รีวิวว่าไง
ว่าการใช้งานมัน
การใช้งานมันก็เสียบสายแล้วก็เปิดท่านแล้ว
ครับ การมันมีปุ่มหยังแหน่ของนี่นะครับการใช้งานของ
เออ มันก็สิมีไม้สองตัวครับที่ให้มา
อืม
นี่ครับก็สิมี ไม้หนึ่งกับไม้สอง
ครับ
ครับเดี๋ยวเวลาเปิดเนี่ย มันก็สิเช็คสัญญาณว่า มันเห็นกันจังใด
ครับ
นี่ครับ อันนี้คือสถานะว่าเออมันเห็นกัน ได้ได้ชัดเจนปานใดนะครับ
ครับ
ถ้าเราอยู่ไกลมันก็สิน้อยลงอาจสิน้อยลง
ครับ
ครับถ้าอยู่ไกลก็สิเต็มแบบนี้
แต่ละปุ่มแต่ละปุ่มแม่นมาจากไหนครับ
แต่ละปุ่มก็ มันก็สิมีฟังก์ชันที่ สามารถตั้งค่าได้พวก gain พวกอิหยังพวกเลือกเลือกความถี่
อืม โดยปกตินี่แบบอัตโนมัติก็มีเห็นบ่ครับ
นี่ครับนี่นี่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปอาจารย์สิยาวเด่น
ยาวแห่งดีครับ
เอาจักนาที
ก็จะเจ็ดนาทีครับ
<laughs> นี่สิ
เอาคร่าวๆกันเลยครับ
อ่า
ตัวนี้สวิตช์เปิดนะครับตัวนี้ control ยังครับนี่ครับ
control พวกตั้งค่าพวกทั้งหมดนี่แหละครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็มีหูฟังฟังพร้อม
โอ้มีหูฟังพร้อม
แม่นครับ ว่ามันสิใช้ได้ ว่าไมค์ตัวเนี้ยดังจังใดฟังเบิ่งจังซี่นะ
อืม
ข้างหลังก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือแจ็คโฟนก็ได้ นี่
โอ้
นี่ก็สิใช้งานง่ายๆครับ
เป็นรุ่นใหม่ ขืนใหม่น้ำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้มีเกงแจ็คโฟนนี่คือเสียบสเตอริโอเลย
แม่นครับ ก็สิออกทั้งสองตัว
โอ้สองสองตัวเลย
ไทยก็ก็ต่อออกตัวให้ตัวมัน
ครับ
ครับแกะกล่องเบิ่งบ่ครับ
ครับดูกล่องครับดูมาดูแกะกล่องครับ
เอ้ เบิ่งกล่องเบิ่งกล่อง
นี่โอ้
อันนี้ถ้าถ้าลูกค้าซื้อไปก็สิได้
แต่กล่องงามเลย
กล่องแบบนี้
ครับ
นะครับ ได้กล่องแบบนี้ก็เฮาก็แกะเบิ่งว่าในกล่องมันมีหยัง อันนี้คือตัวไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้ของใหม่เลยนะครับเนาะ
อ่า
ยังไม่แกะกล่องครับเรามารีวิวแกะกล่องว่ามีอย่างแน่กันนะซื้อ ไม่ร้อยไป
ของแท้จะมีโลโก้จังซี่ครับ
นี่โลโก้นะครับของแท้
เดี๋ยวเราเปิดเบิ่ง เดี๋ยวเก็บน้ำกัน
ตัวเสียงดีครับผมผมฟังมึงเนี่ยโอ้เสียงดีครับ ไปร้องเพลงไม้ไทยจักบาทก็เสียงดีเว้ย
จะมีกล่องมีเคส
นี่ครับ โอ้มีแหลกพร้อม
อ่า
โอ้
มีแลกให้ เพื่อยกง่าย
โอ้แต่แรกนี่ก็แพงเลยครับเนาะก็เป็นซื้อ
นะครับ นะครับ ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
เนาะ
นะครับ นี่
นี่แกะกล่องนะครับนี่คือซื้อไปแกะกล่องก็จะมีอย่างสีเนาะครับเนาะ
พลาสติกตัวพลาสติก
ไมค์ลอยขึ้นใหม่ครับ
โอ้ เดี๋ยวครับ
ผมก็อยากได้คืนใหม่อยู่ตัวเก่าคืนเก่าเนี่ยไปเจอหมองคู่ขวกคู่ขวกคู่ขวกมันคืนกวนหลายครับตอนนี้
คลื่นเก่าก็สิเป็นไอ้สัญญาณของทางการมันกวนนะครับ
ครับ
ที่เขาสัมปทานไปนะครับ
แม่นครับ เลยใส่มือไฟไม่ลอยรุ่นขึ้นเก่าเฝ้าซื้อคืนใหม่นะครับเด้อ
เฮา เฮาเฮาก็สิมีสิทธิ์ใช้บางพื้นที่เอ้ยบ่แม่นมีสิทธิ์หรอกใช้ได้ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็บ่ได้ใช้ช่องสัญญาณตรงกับไมค์
แม่นครับ ครับ
บางพื้นที่ที่เพิ่นใช้ตรงกันเนี่ย เฮาก็สิใช้บ่ได้มันก็สิเป็นสัญญาณแทรก
อืม
นะครับเปิดขึ้นมาได้จั่งซี้ครับ
ตัวนี้คู่มือภาษาบ้านผม
นะครับ เอ้ย นะครับ
<laughs> นี่คู่คู่มือการใช้งาน
นี่ก็สิมีเคส
โอ
เคส้ให้
นี่ครับมีถุง
มีถุงห่อไว้แบบนี้ครับ
ห่อ นี่ครับ
อ่า
อืม
อันนี้สินค้าใหม่ครับผู้ใดอยากเปิดซิ่ง
ของใหม่ ครับ
<laughs> พอเปิดข้างใต้มาจะเป็นมีอุปกรณ์ใหม่ครับ
โอ้มีมีไม้แล้วก็มีเสาอากาศสี่เสาแล้วก็นี่
อ่า เสาอากาศ
อ่าตัวกัน
อ่ากันกิ้งครับ
กันกิ่งนะครับเนาะ นี่คืออะแดปเตอร์ครับสิบสองโวลต์นี่
อะแดปเตอร์ นี่ครับ
ตัวนี้แจ็คของแถมมาตรฐานครับเนาะ
งานครับ
อืม
ก็สิประมาณนี้ ประมาณนี้ตัวไม้ครับ
ครับนี่ของใหม่ครับ
ตัวไม้กับประมาณนี้ใช้ทานสองก้อน
ตัวใหม่ผมขอจับหนึ่งเลยครับโอ้โอ้น้ำหนักดีน้ำหนักดี เออ เดี๋ยวเราจะมาคุยราคากันนะครับดูดูผลเรามาดูสินค้ากันก่อนนะครับโอ้ไม่งามเลยทีเดียวดี เดี๋ยวนะครับ
ราคาจะเปิดตัวอายุหกพันเก้า
หกพันเก้าเท่าไหร่ครับเอาผมลงมาหมื่นสอง
แต่ว่า โอ้ยอย่าขายแพงหลายเดี๋ยวตรวจคนซื้อ
โอ้หกพันเก้าเท่าไหร่กันเนาะกันเนาะหกพันเก้า ผมนึกว่าอาจารย์เบียดเอามาหมื่นสองสิขายหมื่นสองโอ้ยเพราะว่าเพราะว่า
โอ้ย
เบื้อง
อ่า
ที่สินค้าครับมันเป็นแบบว่าเหมือนชั่วตัวละสี่หาหมื่นหมดเลยแม่นบ่ครับนี่น้ำหนักน้ำหนัก
แม่นบ่ครับ
ใส่หินไหมบ่ครับเรื่องอย่างนี้นี่
เออ
<laughs> ก็หมายความว่า
โอ้
บางคนเขาถือมึงน้ำหนักก็หูว่าเออของดีบางอันมันเบาเลยครับน้องเป็นบ่ครับ
นักนักนักย้อน ของอยู่ในนี่
โมของที่นี่อัดแน่นคุณภาพ
ว่านักย้อนหิน <laughs> ว่าอัดหิน
<laughs> นี่ครับเบิ้งนี่ครับเบิ้ง
เออก็สิมีท่านท่านสองก่อนนะครับใส่ใส่ทาน
อืม
ใส่ทานน้ำบานเฮานี่แหละ
อืมวิธีการเปลี่ยนคลื่นนี่อาจารย์เฮ็ดให้เบิ่งผมมึงเลยครับ
เปลี่ยนขึ้น
เปลี่ยนคลื่นการสิ่ง จาก อ่าที่เฮาอ่าสิ่งอันหาคลื่นอัตโนมัติแล้วมาสิ่งก็ไม่ลอยจังได
ล็อตล็อตแรกผมด้วยเนี่ย
แม่นบ่ครับ
ไม่ฮัน
อืม
ล็อตแรกล็อตแรก เดี๋ยววิธีเปลี่ยน
ตัวนี้สิ่งเฮาเปิดคลื่นแบบว่า เฮาจูนแบบว่าตัว หาคลื่นอัตโนมัติที่บ่มีคลื่นรบกวนเนาะครับเนาะได้เนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวคลิปสองดีกว่าครับคลิปสองดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาว
โอ้ เอาสิฟังบ่ครับอ่ะ คลิปสองแล้วครับเนาะนี่ครับจะได้กับฝากนะครับเด้อไมลอยครับติดต่อได้ยังไงครับอาจารย์
เออ ติดต่อกับเพจโบ๊ทออดิโอเทคนิค
บท ครับ
หรือผ่านเฮียก็ได้ครับมีราคาพิเศษ
ครับ เอฟ ซี อาจารย์บทอาจารย์บิดหลายอยู่แล้วครับนี่
เออ มีราคาพิเศษ
ผมการันตีนะครับเสียงดีครับเพราะว่าผมลองก่อนจนก่อนมาถ่ายคลิปครับผม จะได้เจอกันคลิปสองครับคลิปสองเราจะมาเบิ่งวิธีการใส่งานครับคลิปนี้ก็ฝากติดต่อซื้อได้ครับที่
ครับ
โบ๊ทออดิโอครับครับ
ครับผม
สุดยอดครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย จวด